สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ KaneDo Gaming นะครับผมอ่าวันนี้ผมมีเกมที่จะให้เราไประบายนะครับผมก็คือเกม Undead Blocks นะครับผมก็คือระบายเนื่องจากอะไร เนื่องจากที่เราติดดอยนะฮะหรืออ่าเกมบินอะไรพวกนี้นะฮะผมก็มาระบายกับเกมนี้ได้เนาะก็คือ Undead Blocks นะครับผมก็เป็นเกมแนวเกี่ยวกับอ่าให้เราเนี่ยเข้าไปฆ่าซอมบี้นะครับผมแล้วก็ earn นะฮะโดยเฉพาะเกมนี้นะสามารถเล่นฟรีได้ด้วยนะครับผมอ่ะเข้ามาหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยเนาะอ่าเห็นคนเนี่ยตัวละครเนี่ยผมก็นึกถึงไอตัวพวก Left โฟร์ Dead เลยเนาะใกล้ๆกันเลยนะฮะเขาก็บอกว่าอ่าจะเป็นเกมเกี่ยวกับสร้างขึ้นมาเพื่อแบบว่าอ่าเป็น multiplayer เนาะให้เล่นหลายๆคนนะครับผมเพื่ออ่า kill ซอมบี้เนี่ยแล้วก็ earn เงินออกมาได้ด้วยเนาะเอาตัวรอดนะครับผมอยู่บน chain Ethereum Network นะครับผมก็ Open Beta เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเดือนกรกฎาคม โอเค ก็นี่เลยเข้ามาหน้าเว็บก็จะมีตั้งแต่ ตอนนี้เขาเปิดให้เทรดบน Uniswap เลยเนาะอันนี้ใครสนใจก็สามารถเข้าไปซื้อเหรียญตรงนี้ได้นะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตัวดาวน์โหลดเกมเนาะอันนี้ก็จะเป็นอ่าตอนนี้เขาเปิดให้ run อยู่บนแค่ พี ซี เท่านั้นนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเหรียญ Contract ของ Undead นะครับผมอ่านี่เลยเขาบอกให้ฆ่าซอมบี้นะครับผมเพื่อที่จะได้รับเงินนะครับผมเอาตัวรอดนะครับผมแล้วก็ใช้อาวุธพิเศษนะครับผม weapon นะเพื่อที่จะ earn เหรียญตัว Z Buck ประมาณนั้นนี่ครับก็จะประมาณนี้เลย เราก็มีหน้าที่สำหรับเอาตัวรอดอย่างเดียวนะฮะแล้วก็ kill ซอมบี้อย่างเดียวนะฮะเขาบอกว่าเขาเป็นเกมระดับ Triple A เลยนะเออซึ่งดูจากภาพแล้วเนี่ยก็โอ้โหมันก็ไม่ใช่ธรรมดานะฮะน่าเล่นอยู่นะเอาไว้แก้เครียดได้เลยนะฮะแล้วเขาก็บอกว่านี่เราก็สามารถรวบรวมแล้วก็อัปเกรดอาวุธของเราได้ด้วยนะครับผมก็ทำให้มันมีพลังโจมตีแรงยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็ทำกระสุนรวดเร็วอะไรประมาณนั้นเลยเกี่ยวกับใครที่เล่นเกมแนว เอฟ พี เอส มาก็น่าจะรู้จักกันดีเนาะประมาณนั้นโอเคก็ประมาณนี้เลยไม่ใช่ย่อยๆนะฮะแล้วก็สามารถเล่นกับเพื่อนๆได้ด้วยนะครับผมประมาณนั้นเลยนี่ฮะเล่นไปกับเพื่อนๆนะฮะเราจะได้ไม่ต้องเหงานะฮะเล่นอยู่คนเดียวยิงผีอยู่คนเดียวนะโอเคอ่าแล้วเห็นไหมฮะเขาก็ยัง support ตัวจอยด้วยนะไม่ว่าจะเป็น Xbox หรือ PlayStation นะก็สามารถเอามาเล่นได้นะฮะและตอนนี้เขาก็จะมีให้เปิด stake เหรียญด้วยนะครับผมอ่าเดี๋ยวเข้าไปดูหน่อย อ่า stake เหรียญเพื่ออะไร stake เพื่อที่จะอ่ารับไอตัว reward เนาะเป็นทั้งได้ทั้งเหรียญที่เรา stake ไปเนาะเขาจะมีโบนัสให้นะ แล้วก็จะได้เป็นพวกปืนที่เรา stake ไว้นะฮะอะไรประมาณนี้เลย ปืนมีดอะไรประมาณนี้ ก็นี่เริ่มต้นตั้งแต่อ่า rookie pool นะครับผมก็ หนึ่งพันห้าร้อย Undead นะครับผมในการที่จะ stake นะขั้นต่ำเนาะอันนี้ก็ล็อก หก เดือนนะครับผม เอ พี วาย ก็ให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็มา เก้า เดือน สิบสอง เดือนนะครับผมตามนี้เลยถ้าใครสนใจนะครับผม ต่อมาทีม dev ผู้พัฒนาก็เปิดหน้าเปิดตาให้กันดูนะฮะผมก็คือเกมระดับนี้แล้วเนาะเขาก็ไม่กลัวอะไรแล้วเขาจริงๆมันก็ไม่ได้สร้างมาแบบให้มันเล่นเป็น earn เงินได้แบบเยอะๆ อย่างพวกที่เราเล่นกันมาเนาะอาจจะเป็นแบบ pay to earn จริงๆนะฮะอะไรประมาณนั้น ก็ตามนี้เลยนะครับผมทีมพัฒนา ซี อี โอ ใครสนใจก็เข้ามาดูกันได้นะฮะอ่าแล้วก็มี partner ตรงนี้ด้วยนะฮะ อันนี้โมกาแบน Double Peak นะครับผม Genbox Capital X Network Capital เนาะก็ตามนี้เลย เหรียญในเกมนะครับผมจะออกแบบมานะครับผมสองเหรียญด้วยกันนะครับผมก็ดูที่เหรียญหัวกะโหลกนี้เนาะก็คือเหรียญ Undead เนาะเหรียญ Undead เนี่ยก็คือ จะใช้ในการ เขาบอกว่านี่ครับเป็นใช้ในการ staking แล้วก็รับ reward เนาะแล้วก็ staking เพื่อที่จะได้รับ เอ็น เอฟ ที เช่นกันนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของเป็นเหรียญที่ใช้ในระบบนะครับผมก็คือเป็น Ecosystem นะครับผมใช้นั่นแหละครับควบคุมระบบเหรียญประมาณนั้นเลย แล้วก็จะเป็นเหรียญหลักนะครับผมในการที่จะเอาไว้ซื้ออาวุธ แล้วก็เช่า เอ็น เอฟ ที ได้ด้วยนะอ่าอันนี้ก็คือเหรียญนอกเกมเนาะต่อมาก็จะเป็นเหรียญ Z-Buck นะครับผมหรือ C-Buck นี่แหละ ก็จะใช้ในการที่เอาไป earn ในเกมเนาะก็คือจะเป็น in in game นะครับผมตรงนี้ไม่สามารถซื้อขาย ไม่สามารถซื้อได้แต่ว่าขายได้อ่าประมาณนั้นไอตัวเหรียญเนี้ยเขาจะถูกกำหนดอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ดอลลาร์นะครับผมนี่เขาบอกเลยว่าเป็น off chain นะครับผมประมาณนั้น ใช้เหรียญนี้ในการอัปเกรดอาวุธนะครับผมแล้วก็สามารถซื้อ perk in game ได้ด้วยนะฮะอ่าประมาณนั้นเลย แล้วก็เป็น multi-chain นะครับผมสามารถถอนได้ในหลาย ๆ chain เนาะแล้วก็ค่าแก๊สเนี่ยค่อนข้างต่ำประมาณนั้นอ่าอันนี้ก็จะเป็นเหรียญที่เขาบอกมานะครับผม Undead เนาะก็ทั้งหมดอยู่ที่ ห้าร้อย ล้านเหรียญ Undead นะครับผมก็แบ่งเป็นสัดส่วนตามด้านล่างนี้เลย Roadmap ก็ทำมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ คิว สอง นะครับผม quarter สอง นะ ก็อ่า Undead Block Launcher Open Beta มาแล้ว to Public นะครับผม เพิ่ม Scale Gaming Marketing ใหญ่นะฮะ แล้วก็ Undead Block Launcher Z C Z Bus Reward Currency อ่าเขาบอกว่าสามารถเล่นและรับเงินได้แล้วนะตอนนี้นะฮะผม แล้วก็ Undead Ghost Light on Uniswap อันนี้ไม่แน่ใจว่าทำไปหรือยังเนาะ โอเค ประมาณนั้น แล้วก็ต่อไปก็ตามนี้เลยนะครับผม เข้ามาดูกันได้นะฮะ อ่า เขาบอกพร้อมหรือยังสำหรับที่จะเข้าไปฆ่าซอมบี้นะฮะ เออ อ่ะ มา ถ้าใครสนใจเล่นนะครับผม อ่า เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการเล่นเนาะ ก็คืออันดับแรกเลยเนี่ย ก็ให้เราทำการเข้าไปตรงนี้เลย ดาวน์โหลด beta เนาะ อ่ะ เกมนี้รันอยู่บน อ่า เว็บของวากูเนาะ พัฒนาไอตัวเนี้ยเขาใช้ตัววากูในการเล่นนะครับผม ไม่ได้มาผูกกับ MetaMask เล่นนะ แต่ว่าเวลาซื้อของอะไรเนี่ย เราต้องเข้าไปใช้ MetaMask ในการซื้อ แล้วก็เอาลงมาภายในเกมเนาะ โอเค มา เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ อ่ะ หน้านี้เห็นไหมฮะ ย้อนมาดูตรงนี้กันหน่อยเนาะ ก็คือเป็น My Weapon ของเราเนาะ ที่เราสามารถที่จะ อ่า เอาปืนของเราเนี่ย ไปซื้อปืน เพื่อที่จะมาเล่นและรับรายได้เนาะ แล้วก็อัปเกรด Weapon แล้วก็เช่าอาวุธได้ด้วยนะฮะ ประมาณนี้ตรงนี้เลยนะฮะ ซึ่งเขาขายอยู่ที่ OpenSea เนาะ เนี่ยฮะ ถ้าเราซื้อมาแล้วเราก็แอดลงมาตรงนี้ได้เลยนะฮะ แล้วก็เข้าไปในตัวเกมวากูของเราเนาะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูใน OpenSea กันหน่อยนะครับผมว่าตอนนี้เขาขายอะไรกันยังไงบ้างนะ อ่า เข้ามาแล้วนี่ฮะ ตอนนี้มีขายอยู่ สองพันห้าร้อย ไอเทมเนาะ ก็เริ่มต้นตั้งแต่ ศูนย์จุดหนึ่งแปดสี่ นะครับผม ต่ออาวุธเนาะ อันนี้ก็จะมีแค่ปืนพกกับมีดนะฮะ ซึ่งราคาค่อนข้างแรงอยู่นะตอนนี้ <laughs> นี่ก็เพื่อนๆก็สามารถเข้ามาซื้อแล้วก็ดูกันได้เนาะ โอเค ส่วนระบบเช่านี่ยังไม่มานะฮะ Coming soon เนาะ จะมาใน คิว สาม นะครับผม ซึ่งตอนนี้ก็ คิว สาม อยู่นะ ไม่มานะครับ ทำไม่เสร็จนะ โอเค ก็ประมาณนี้ ซื้อแล้วก็ใส่นะครับผม มา เรามาดูในหน้าของวากูกันหน่อยนะครับผม วากิววากูเนี่ย อ่า อันนี้ผม ถ้าใครที่ยังไม่สมัครเนาะก็สามารถกดคลิกดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะฮะ หรือว่ากดสมัครก็ได้นะ อันนี้ผมสมัครไปแล้วก็เข้าไปนะฮะ เข้ามาเสร็จแล้วเราล็อกอินเสร็จแล้วหน้าตาไอตัววากิวก็จะเป็นประมาณนี้เนาะเขาจะมี dashboard นะครับผมในการบอกรายละเอียดต่างๆเนาะ แล้วก็เป็นวากิว wallet ด้วยเนาะ เนี่ยเห็นไหมฮะเขาก็เราสามารถเนี่ย swap เหรียญตรงนี้ได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็น chain อื่นก็สามารถทำได้นะ Matic บี ยู เอส ดี บี เอ็น บี ยู เอส ดี ซี แล้วก็ Ethereum เนาะ เราสามารถ swap ได้เลยนะฮะ อ่า ตรงเนี้ย ถ้าเราได้เหรียญจากในเกมมาปุ๊บ เราก็ swap ได้เลยนะฮะ ประมาณนั้น อันนี้ก็จะเป็นดาวน์โหลด beta นะครับ Player Status Weapon Lending เนาะ นี่เอาอาวุธเข้ามาตรงนี้ ประมาณนั้นเลย อ่า สำหรับใครที่เข้ามาหน้านี้แล้วก็ให้ทำการดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะฮะ กดเข้าไปมันก็จะมีให้เลือกสอง choice นะครับผม ตอนนี้ก็คือ Support Mac และก็ Windows เนาะ ซึ่งตัวระบบเกมเนี่ยค่อนข้างกินสเปคอยู่นะ Core ไอ ห้า จี ที เอ็กซ์ เจ็ดห้าศูนย์ Ti เนาะ แรม สิบหก จิก นะครับผม ประมาณนั้น สเปคความจุก็ตกประมาณเกือบสี่จิกนะครับ สามจุดห้าห้า โอเค อันนี้ก็ดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งกันได้เลยนะครับผม มา เดี๋ยวผมทำการเข้าไปเล่นให้ดูด้วยนะฮะ ผมก็ยังไม่เคยลองเนาะ เดี๋ยวเราไปลองพร้อมกับเพื่อนๆเลยนะ มาแล้ว วากิวเกมนะครับผม โห ดูจาก อ่า วิดีโอ present เนี่ย เหมือนเกม พี ซี เป๊ะๆเลยนะ ก็มันเป็นเกม พี ซี เนาะ แต่ว่ามันไม่ใช่แบบเกม พี ซี แบบก้องแก๊งนะ อันนี้มันเป็นระดับ Triple A เลยนะ โอเค มาละ รอโหลดแป๊บนึงนะฮะ เหมือน Left โฟร์ Dead เลยนะ อ่า กด E Start นะครับ เพื่อเริ่มเล่นเกมเนาะ ไปเลย ไม่รอช้า อ่า เข้ามาหน้านี้ก็ให้ทำการล็อกอิน password ของเราเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ล็อกอินไปได้เลย อ่า อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับแจ้งเรื่อง ว่ารายละเอียดเกี่ยวกับ beta มีอะไรบ้างเนาะ ก็สามารถเข้ามาอ่านกันได้นะครับ โอเค ระบบตัวเกมก็จะมีให้เล่น Play เลยนะครับผม แล้วก็เลือกเล่นกับ friend กับเพื่อนก็ได้เนาะ สามารถ add friend ได้ด้วยนะฮะ ตอนนี้ก็มีคนเล่นอยู่นะ นี่ครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นระบบเกี่ยวกับอัปเกรดอาวุธเนาะ ตอนนี้เรามีอะไรบ้างเนี่ย โอ้โห ตอนนี้มี basic ให้มาแค่ปืนพกนะครับ เอ็ม หนึ่ง เก้าหนึ่งหนึ่ง นะฮะ <laughs> มีอันอื่นไหมเนี่ย อ๋อ ให้มาเนี่ย เอ้ย ให้มาด้วย ให้มาด้วย เอ็ม พี ไฟว์ นะครับ อ่า โอเค ให้ลูกซองมาด้วยนะ Assault ก็มีนี่นะ เออ เออ ใช้ได้ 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 ไป ออกมาก่อน อ่า แล้วก็มีระบบ Survival นะครับผม เอาตัวรอด ซึ่งอันนี้ เป็นตัวระดับ Common นะ ใส่ได้ไหม ไม่ได้ มีให้เล่นแค่ตัวเดียวเนาะ ย้ายไม่ได้นะฮะ โอเค แล้วก็จะมีในส่วนระบบทัวร์นาเมนต์เล่นได้ไหมเนี่ย อ่า ทัวร์นาเมนต์ให้เล่นด้วยนะ อ่า เดือนนี้เนาะ July ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ นะครับผม ผู้ชนะเนี่ย จะแจกรางวัลเท่าไหร่อ่ะ หมื่นเหรียญนะฮะ ประมาณนั้นนะครับ เอ็ม พี ไฟว์ ใช้ เอ็ม พี ไฟว์ เหรอ ในการเล่น อันนี้ไม่แน่ใจนะ ประมาณนั้นเลย มีสปอนเซอร์ด้วยนะครับผม โพ โพเกสตาร์เตอร์เกมมิ่งนะฮะ อ่า ประมาณนั้น โอเค เดี๋ยวเราจะเล่นเป็นโหมดธรรมดาพอก่อนเนาะ อ่า แล้วเขาก็จะมีคล้ายๆกับ quest นะครับผม ก็คือให้เรา challenge เนาะ ก็คือเนี่ย ยิงหัวให้ได้สิบครั้งนะครับผม โดยใช้ลูกซองนะครับผม แล้วก็ฆ่าโดยใช้ เอส เอ็ม จี นะครับผม สิบครั้งเนาะ เอ้ย <laughs> ไม่ใช่สิ คิว ต้อง ต้อง สามสิบ คิว นะ ทำถึง สิบ ครั้งเนาะ อ่า ทำได้ สิบ ครั้ง แล้วก็ฆ่า ห้า คิว โดยใช้มีดนะครับผม ระยะใกล้เนาะ สิบ ครั้งเช่นเดิมนะฮะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าทำเสร็จได้อะไรเนาะ น่าจะได้ของหรือได้เหรียญเพิ่มขึ้นมานะ อ่า ไม่รอช้าเราไปลุยกันดีกว่า เล่นแบบธรรมดาไปเนี่ย ระบบเกมตัวนี้ก็จะมีให้เล่นระบบโซโล่ธรรมดานะครับ ไม่มีจับเวลาเนาะ แล้วก็จะมีในส่วนของ speedrun ใช้ปืนพกเราเนี่ยในการเล่นเนาะ ตรงนี้น่าจะมีจับเวลานะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเล่นในส่วนของโซโล่ธรรมดาก่อนดีกว่านะครับผม ไปกันเลย ไปดูซิว่ามันจะยังไง มา เราไปกันเลยดีกว่า ready เลย นับถอยหลังนะฮะ ไป สาม สอง หนึ่ง มาดูซิว่าผมจะยิงมันได้ไหม อ่า มาแล้ว มาแล้ว แซนบอน นิวยอร์กนะครับผม ในคืนหนึ่งนะฮะ กราฟิกทำออกมาค่อนข้างโอเคเลยนะ ไหวไหมเนี่ย เออ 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 แล้วยิงทำไมล่ะ อ่ะ ค้างเหรอ เดี๋ยวกระสุนก็หมดหรอเพื่อน โอ้โห
I need my bottle.
เกมค่อนข้างสวยเลยนะภาพเนี่ย ภาพเกมค่อนข้างสวยเลย มาแล้วมันมาแล้ว ไปต้อนรับมันหน่อย
Bad to the bone.
ไปหัวแตกไปสิ โอ้โห
Reloading. Get off
โอ้โห ผีค่อนข้างโหดนะ โอ้โห สุดยอด ไม่ธรรมดานะเพื่อนๆ เกมค่อนข้างยากอยู่นะ ไม่ได้เล่นง่ายๆนะ ต้องไปฝึกอะ ฝึกซะหน่อยอ่ะ เขาบอกว่าอัปเกรดไหมล่ะ <laughs> อ่า ตอนนี้สามารถขายเหรียญซื้อเหรียญได้ทั้ง Uniswap แล้วก็ เกต ไอ โอ เนาะ โอเค ไปทีที่ โอ้โห ไม่ธรรมดา พื้นที่สูงกว่าที่เราอะ ขึ้นไม่ได้อีก โอ้เพื่อน ต้องขึ้นเป็นขั้นปะ ไม่ได้นะ มายัง มายัง
Move faster. It's too easy while you stand still.
อืม headshot ไปเลย head headshot headshot ไปดี
Need to reload. Damn it.
โหโหโหตัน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 โอ้วิ่งอย่างไวนะเพื่อนๆผีบ้าบอเลย มา
Reloading.
มา มาลอยหลังพอ
We're all gonna make it.
เฮ้ยล้าวหนึ่งคอมพิวก็คือผ่านได้ไง สุดหมดเหรอ อ๋อ โอ้โห เล่นมีดไม่เก่งนะผม เดี๋ยวดีไม่ให้กระสุนเหรอ เขาไปเอากระสุนที่ไหนปะ
New round, fresh meat.
มีกระสุนให้ไหมอ่ะ โอ้ต้องใช้ อี เอ็กซ์ พี ในการปลด อ้าว แล้วไปเอายังไงอ่ะ กระสุนเปลืองไปแล้ว โอ้โห
Get off me! Go market.
โอ้โห ไม่ไหว <laughs> ยากยาก ไม่ได้เหรียญด้วยนะ มันต้องไปถึงกี่ด่านถึงจะได้เหรียญเนี่ย โอ้โห โอเคครับ ก็วันนี้ก็จะมีมาอัปเดตเกมใหม่ให้ แล้วก็เล่นให้ดูกันประมาณนี้นะฮะ เพื่อนๆเล่นแล้วเป็นยังไงกันบ้างนะ ชอบกันไหม แล้วก็ไปถึงด้านไหนก็มาพูดคุยกันได้นะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวผมต้องขอตัวไป ยิงมันใหม่นะฮะ <laughs> ยังไงก็ ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ